โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose
ภาพค่ะที่บอกว่าเราไปคอยรับส่งพี่เวียร์อะไรมีภาพหลุดออกมาค่ะพี่เวียเมาอะไร
โอ้ ไม่มีหรอกค่ะพี่เขาก็มีคนขับรถของเขาเนาะเราไม่แบบมีความจำเป็นจะต้องแบบรับส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ภาพที่ออกมามันคือหน้าตาคล้ายคลึงเราเลยอะไรประมาณนี้มันก็เลยว่าเป็นมองว่าเป็นเราเป็นคนรับส่ง
โอ้ยก็ ที่จริงครั้งนั้นอันนี้คือที่เราเห็นภาพกันเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือ คือเราอะไปกับผู้จัดการเราอยู่แล้วกับเพื่อนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงแบบช่วงกินเจพอดีแล้วแบบเลิกงานดึกพี่เขาก็แบบขอแวะไปกินข้าวอะไรเงี้ยพี่เวียก็ไปคุยกับเพื่อนเขากลุ่มเพื่อนมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแยกกันไปอยู่แล้วแล้วก็ก่อนกลับก็แวะมาทักทายกันแล้วก็แยกกันหนูก็กลับก่อนไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ต่อหรือว่ายังไง
ไม่ได้ไปด้วยกันใช่ไหมคะกับทางพี่เวีย
ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะไปกับผู้จัดการค่ะ
เขาบอกว่าพี่เวียเมาจนขับรถไหวก็เลยให้เราขับให้
โอ้ยแขนหนูก็ยังไม่หายดีทุกวันนี้ยังแบบยังไม่ค่อยกล้าขับรถตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบพ่อแม่เป็นห่วงอะค่ะ
พอภาพนั้นออกไปมันทำให้ภาพลักษณ์เราดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนเป็นสาวกลางคืนอะไรชอบเที่ยว
อืม คือมันคงเป็นแบบมันติดติดกันมั้งคะแต่คือยังไงก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรจริงๆค่ะแต่ว่าหลังจากนี้คงแบบระวัง
พ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับที่บ้านพ่อแม่ดุไหมแบบมีการเรียกไปคุย
ไม่ พ่อแม่ไม่ดุค่ะแต่ว่าคือเขาเป็นห่วงมากกว่ากลัวเราจะเครียดแบบเห็นมีข่าวเยอะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้คุยข่าวนี้กับพี่เวียบ้างหรือยังครับ
ไม่ได้คุยค่ะก็คือคุยแบบคุยเบื้องต้นธรรมดาเฉยๆว่าแบบแบบเห็นว่ามีรูปออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยแบบรายละเอียดหรือว่ายังไง
หลังจากที่มีทั้งภาพและข่าวออกมาหลายคนมองว่าเราเป็นเหมือนแบบดาราปากแข็งอะครับ
แข็งไม่ยอมรับความจริงอะไรประมาณนี้
โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าอย่างทุกวันนี้ก็คือแบบเราก็ทำงานแบบเกือบทั้งวันเอ้ยเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบไปไหนมาไหนส่วนมากก็คือไปกับผู้จัดการพี่ผู้จัดการไปด้วยแบบตลอดอยู่แล้วแล้วก็มีแบบนานๆที่อาจจะนัดกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือแบบไม่ได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
ไปชวนกันปาร์ตี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
อืมถึงแม้จะมีภาพออกมายืนยันก็ตามเราก็ยังไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
คือพี่เขาก็ไปกับเพื่อนพี่เขาหนูก็ไปกับแบบกลุ่มของหนูอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราบังเอิญเจอกันก็ส่วนมากคือจะแยกโต๊ะกันอยู่แล้วถ้าแบบไปร้านเดียวกันหรือว่าถ้า นานๆทีอยากจะมารวมกันอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
แยกตัวเพราะว่ากลัวเป็นข่าวหรือเปล่าคะหรือว่าไง
ไม่เกี่ยวค่ะพี่เขาไปกับเพื่อนเขาเราก็ไปกับเพื่อนเราค่ะ
ต่อไปนี้จะต้องเช็คไหมครับว่าจะไปเจอร้านเดียวกันหรือเปล่าหรือว่า
<laughs> ก็คงไม่ค่อยได้ไปแล้วอะค่ะช่วงหลังจากเนี้ยค่ะ
ทำให้ความสนิทเรากับพี่เวียลดน้อยลงด้วยไหมครับเจอข่าวแบบนี้ไป
<laughs> ก็ มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนโอ๊ยแทบจะไม่ได้ไปไหนมาไหน2 ต่อ 2อยู่แล้วคือหนูแบบก็จะมีเพื่อนมีแบบไปกับพี่ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ไปแบบด้วยกัน2 ต่อ 2หรือไม่ได้ไปในที่ที่แบบอโคจรหรือว่าอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
จากหลาย ๆ ข่าวที่เกิดขึ้นพี่เวียเคยบอกว่าเป็นห่วงเราอะไรอย่างนี้บ้างไหมเอ่ย
คือเขาก็เหมือนเป็น feel ว่ากลัวเราเครียดมากกว่าว่าแบบแบบ โดนแบบเจอข่าวหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเราก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็แบบบริสุทธิ์ใจไม่ได้ว่าแบบจะแอบไปไหนหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยคงมีภาพหลุดบ่อยมั้งคะไม่แน่ใจเหมือนกัน
จริงๆวันนี้ความสัมพันธ์กับพี่เวียอยู่ระดับไหน
กับพี่เวียก็ยังคุยกันเรื่อยๆอยู่ค่ะก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ
ยังไปซ้อนมอไซค์อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่ซ้อนมอไซค์สิคะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน
ใช้คำว่าแฟนได้ยังคะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
แต่ล่าสุดเหมือนพี่เวียบอกว่าเราก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็มันก็ยังเป็นพี่น้องกันเรายังไม่ได้มองไปถึงแบบขั้นนั้นอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็เนาะเพิ่งทำงานไม่นานไม่อยากให้แบบโฟกัสแค่แบบเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีโอกาสพัฒนาใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ต้องรอให้พี่เวียพูดก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวมันก็ขึ้นอยู่กับตัวหนูเองด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือยังอยากแบบอยู่ตรงนี้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่อยากให้แบบแบบมีข่าวแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรโฟกัสไปเรื่องอื่นนะคะ
แต่อย่างพี่เวียก็บอกว่าเขาก็ยังเปิดใจมองสาวอื่นได้ตรงนี้เราจะรู้สึกแบบเอ๊ะน้อยใจอะไรยังไงหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ค่ะไม่น้อยใจเพราะว่าเหมือนเราก็ไม่ได้แบบคุยกันในฐานะแบบอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วอะค่ะ
เขาพูดอย่างนี้เราจะเปิดใจรับหนุ่มอื่นบ้างไหมครับ
<laughs> ก็ไม่ได้ค่อยได้เจอหนุ่มอื่นนะสิคะช่วงนี้ทำงานทุกวันเลยค่ะเจอแต่เคนทุกวัน <laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว